สวัสดีครับจะมามาชมไผ่ดำข้อเขียวนะครับ วันนี้ทางสวนก็ได้นำปุ๋ย ขี้วัว นะครับ มา ใส่โคนนะครับบำรุงนะครับ ลำใหญ่มากนะครับ ทางสวนได้ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับลำเขาค่อนข้างจะจะสวยนะครับ เสียดายมีตอนก่อนหน้านี้นะครับ คือ ช่วงหน้าฝน นะครับ เราไม่ได้แต่งพุ่มนะครับทำให้แมลงกัด นะครับกัดลำไป บางเสียหายไปเลยครับบางส่วนนะครับ ครับเริ่มมีลำ ลำบินเลยนะครับ แทงขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับไผ่ดำข้อเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะทำการ ขุดเง่านะครับ มาลงถุงชำนะครับ แล้วก็น่าจะขุดขยายพันธุ์ต่อด้วยนะครับ ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยขุดมานะครับ เพราะว่า ลำยังเล็กนะครับ ช่วงนี้คือ ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ใส่ปุ๋ย พรวนดินนะครับ ก็ได้หลายลำเหมือนกันนะครับ นี่เป็นกิ่งตอนที่เราได้ทำการตอนไว้นะครับ นะครับ เริ่ม เริ่มแทง นะครับ รากมีรากออกมานะครับ แล้วก็เราก็ใส่ฟางอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใด นะครับ สนใจหรือต้องการสั่งจองนะครับไผ่ดำข้อเขียวนะครับซึ่งปลายเดือน กุมภานะครับทางสวนก็จะเริ่มทำการ ขุดเหง้านะครับแล้วก็เร่งตอนกิ่งนะครับแล้วก็เอากิ่งที่ตอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ รากสมบูรณ์แล้วมาลงถุงชำเหมือนกันนะครับ ก็สามารถติดต่อได้พูดคุยกันได้นะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับทักแชทเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ของทางสวน นะครับแล้วก็ จะได้มีทำคลิป นะครับ สำหรับไผ่สายพันธุ์ต่างๆต่อไปนะครับ ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ